เมื่อกี้ก็จะเป็นการใช้ by กับ verb นะครับหรือคำกริยานั่นเองนะครับต่อไปจะเป็นการใช้ by กับ with นะครับที่ตามด้วยคำนามนั่นเองคำนามคืออะไรก่อนคำนามก็คือ person place and thing person ก็คือชื่อคนใช่ไหมครับอ่า place ก็คือชื่อสถานที่หรือสถานอ่าต่างๆสถานที่ต่างๆ thing ก็คือสิ่งของหรืออะไรต่างๆนั่นเองนะครับที่เป็นคำนามนะครับซึ่งคำนามเนี่ยมีอะไรบ้างมาดูอ่า by ก่อน by ใช้กับคำนามประเภทไหนนะ by ใช้กับ communication คือการสื่อสารนั่นเองนะแล้วก็ transportation ก็คือการคมนาคมการเดินทางต่างๆ ตัวอย่างก็คือ I will contact you by email ฉันจะติดต่อคุณด้วยอะไรครับ อีเมล เห็นไหม by email email ก็คือ communication เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่ง ต่อไป I will call เอ้ย ขอโทษครับ I will go to school by bus I will go to school by bus ฉันจะไปโรงเรียนโดยอะไรครับ รถบัสเห็นไหมบัสก็เป็นการคมนาคมขนส่งการเดินทาง transportation นั่นเองนี่ครับก็อยู่ที่ว่าคำศัพท์นะครับใช้คำศัพท์ให้ให้ถูก แล้วสังเกตเห็นว่าด้านหลังไอ้ด้านด้านหน้าคำศัพท์เหล่านี้ไม่ตามด้วย a an the ใดๆเลย ไม่ตามด้วย article นั่นเอง no articles นะครับ no articles ไม่ต้องมี determiner หรือหรือตัวชี้คำนามนะครับ ไม่ต้องมีนะครับ I will contact I will contact you by an email ก็ผิดนะครับ I will go to school by a bus ก็ผิดนะครับ ก็วิธีการใช้ด้านหลัง by ด้วยคำนาม ก็คือไม่ต้องเติม a an the ใดๆเลยแบบนี้นะครับ ต่อไป with บ้าง with นะครับ เป็นการใช้กับคำนามที่เป็น body part body parts ก็คืออสัดส่วนส่วนประกอบของร่างกาย มือแขนเท้าขาต่างๆ tools อุปกรณ์ instruments ก็คืออเครื่องดนตรีต่างๆ เช่น Thais อ่ะ Thais ครับคำว่า Thais คำนี้ Thais เติม s คำนี้แปลว่าคนไทยนั่นเองนะครับ หรือ Thai people นั่นแหละแต่ Thai people ก็คือคนไทย คนไทยนะครับแต่ว่าเติม s ปุ๊บแปลว่าเนี่ยแหละคนไทยนั่นเองใช่ไหม Thai เติม s แปลว่าคนไทยคนไทยเนี่ย talk ใช่ไหม Thais talk with their hands Thais talk with their hands ก็คือคนไทยเนี่ยพูดคุยกันด้วยอะไรครับ Hands ด้วยมือใช่ไหมมือก็เป็น body part อย่างหนึ่งใช่ไหมมือก็เป็น body part อย่างหนึ่งก็คือคุยกันด้วยภาษามือนั่นเอง ต่อไป I had dinner with a fork. I had dinner with a fork. Had ตัวนี้ก็คือเป็นช่องที่สองของ have ที่แปลว่ากินนะครับอ่าที่แปลว่ากิน ฉันกิน ฉันกินหรือรับประทานอาหารเย็นเนี่ยด้วยอะไร with a fork ด้วยส้อมใช่ไหมส้อมก็เป็น tools นี่เป็นอุปกรณ์อ่านั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องอ่าถ้าเราใช้ Thais talk with ถ้าเราใช้ Thais talk by their hands ก็ผิดใช่ไหมเพราะ hand เป็น body part นะครับถ้าเราใช้ I will contact you with email ก็ผิดใช่ไหมเพราะว่า email เป็น communication นั่นเองนะครับเราต้องรู้ว่าคำศัพท์คำไหนที่อยู่ในกลุ่มกลุ่มคำไหน แล้วเราก็เอาไปใช้ให้ถูกกับ preposition นั้นนั่นเองนี่นั่นเองเป็นต้นนะครับอ่าแล้วก็เห็นไหมจะสังเกตเห็นว่าอ่าคำว่า with เนี่ย with เนี่ยเห็นไหมมันจะนะครับคำนามที่ตามหลังมันเนี่ยจะมี determiner เสมอเห็นไหมมี determiner determiner ก็คือตัวที่มันชี้คำนามนั่นเอง หรือตัวนำหน้าคำนามอ่าเป็นการเจาะจงคำนามนั่นเองใช่ไหมอย่างเช่น คนไทยเนี่ยพูดคุยกันด้วย their hands their ก็คือของพวกเขาอ่ะพูดคุยคือพูดคุยพูดกันด้วยมือของพวกเขาเห็นไหมเติม their เข้ามา I had dinner with a fork เห็นไหมมี article เข้ามา a fork อ่ะเพราะฉะนั้นความแตกต่างของ by กับ with ก็อยู่ตรงที่ by ไม่ต้องมีคำหน้าคำนำหน้านาม แต่ with ต้องมีคำนำหน้าคำนามแบบนี้เองนะครับ